3 สิ่งที่จะทำให้คนอยากเลิกกับคุณ ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับ แล้วก็วิชา Science of Happiness ของมหาวิทยาลัย University of California Berkeley ครับ วันนี้คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความรักคืออะไรครับ หลายๆ คนพลาดข้อแรกแล้วนะครับ ข้อแรกก็คือ love นะครับ ความรักนะครับเท่ากับอารมณ์ครับ ความรักไม่ใช่เท่ากับเนื้อคู่ ไม่ใช่เท่ากับบุพเพสันนิวาส ความรักเท่ากับอารมณ์ ความรักเป็นเรื่องของความอยาก ดังนั้นความอยากแรกเลย ที่ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้เขาเลิกคุณ คุณจะต้องรีบปรับปรุงด่วนก็คือเรื่องของบนเตียงครับ ความรักเท่ากับเพศเท่ากับสารเคมี เท่ากับฮอร์โมน เทสโทสเตอโรนในผู้ชาย เอสโตรเจนในผู้หญิง ดังนั้นคุณอยากให้เขาอะไม่อยากเลิกคุณอะคุณจะต้องกระตุ้น 2 ตัวเนี้ยบ่อยๆ เพื่อให้เขาอยากมีอารมณ์กับคุณครับ ข้อที่ 2 ครับ คุณต้องควบคุมระดับโคอร์ติซอลของเขา หมายถึงระดับโคอร์ติซอลเป็นสารแห่งความเครียด ซึ่งถ้าสมองหลั่งมาแล้วเนี่ยจะทำให้สารตัวนี้เป็นสารที่เป็นกรดแล้วก็จะมากัดเซลล์ แล้วสารตัวนี้ก็จะไปเคลือบต่อมที่รับความสุข receptor ของสมองทำให้เขาว่าความสุขลดน้อยลง ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากให้เขาเลิกกับคุณ คุณต้องควบคุมระดับความเครียดของเขา อย่าให้เขามีความเครียด อย่าให้เขาหลั่งสารโคอร์ติซอลครับ เพราะถ้าเกิดคุณทำให้เขาหลั่งสารโคอร์ติซอลสมองของเขาอะสมองสัญชาตญาณซึ่งมีหน้าที่ปกป้องตัวเองเนี่ยนะครับ เขาจะคิดว่าคุณคือภัยอันตราย มาทำให้ตัวเขาตาย เขาจะเตะคุณออกจากชีวิตครับ โดยที่เขาก็ไม่รู้ด้วย ดังนั้นห้ามให้เขาเครียดครับ ถ้าไม่อยากให้เขาเลิก ข้อที่ 3 ครับ การที่คุณไปผูกความสุขไว้กับเขา การที่คุณวันนี้ไม่สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณเอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่น เขาจะรู้เลยว่าคุณคือของตาย เขาจะรู้เลยว่าคุณคือภาระ เขาจะรู้เลยว่าคุณคือหนักอึ้ง เพราะถ้าเกิดฉันทำอะไรไม่ถูกใจเธอ เธอก็จะไม่มีความสุข เธอก็จะรอแต่เขา แล้วคุณก็จะไปออกกฎห้าม อันนั้นอันนี้กับเขา แล้วคุณก็จะไปจับผิดนู่นนี่นั่นทำให้เขายิ่งเครียดทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นภาระเขา มันหนักอึ้งทำไมฉันต้องใช้ภาระหนักอึ้งมาแบกรับความสุขของผู้อื่น ในเมื่อตัวเองอ่ะฉันก็ยังอยากมีความสุข แต่ต้องมานั่งรับผิดชอบให้อีกคนหนึ่ง แทนที่คุณจะเป็นแหล่งผลิตความสุข แล้วเอาความสุขให้กับเขา แบบนี้ถ้าคุณยังเอาความสุขคุณไปฝากไว้กับเขา เขาจะเตะคุณออกจากชีวิตครับ เพราะคุณคือภาระครับสำหรับใครที่ความสัมพันธ์เริ่มแย่แล้วนะครับ ความสัมพันธ์ที่เขาจะลดสถานะแล้วใกล้เลิกแล้วนะครับ ครูมีคอร์สออกมาที่แก้ปัญหาตรงนี้โดยเฉพาะเรียกว่าคอร์ส Dark Winning Heart มัดใจแฟนให้คลั่งรักครับ ออกมาเพื่อให้แฟนที่กำลังจะขอเลิกเนี่ยให้คุณมัดใจเขากลับมา แล้วเอาเขากลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ใครสนใจไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ